ชาโด้ สิงห์มาวินจอมบู๊อดกันอยู่จากเมืองตากผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของแรงกิ้ง ONE มวยไทย รุ่น Featherweight หนึ่งร้อย ห้าสิบห้า ปอนด์ได้ประกาศความมั่นใจ และพร้อมที่จะขึ้นท้าชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้จากตะวันฉาย พีเคแสนชัย หลังชนะแรงกิ้งอันดับ สอง อย่างบัมปาราคูยาเตคู่ชกก้านยาวชาวฝรั่งเศส มาลีมาได้อย่างสวยงามในศึก ONE Fight Night สามสิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แต่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่นั้น ยังต้องรอและดูว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่และสิ่ง งอนี้ก็ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่ง ที่ทำให้เราตื่นเต้น และอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่า เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือ เรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และนี่คือสิ่ง ที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่า เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่ง ที่ทำให้เราตื่นเต้น และอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่า เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่า เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการ หาราชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ จะตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และนี่คือสิ่ง ที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม และรู้ผลลัพธ์มากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้น และอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้ สิงห์มาวินต่อไป และเราจะได้เห็นว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้ และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัย และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบ และเราจะได้เห็นผลลัพธ์ ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตามและรู้ผลลัพธ์มากขึ้นและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้สิงห์มาวินต่อไปและเราจะได้เห็นว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัยและนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบและเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตามและรู้ผลลัพธ์ มากขึ้นและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้สิงห์มาวินต่อไปและเราจะได้เห็นว่า เขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัยและนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบและเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตามและรู้ผลลัพธ์มากขึ้นและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากติดตามเรื่องราวของชาโด้สิงห์ มาวินต่อไปและเราจะได้เห็นว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ในการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และเราจะได้เห็นความสามารถของเขาในการชิงชัยและนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นและเราจะได้เห็นว่าชาโด้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่และนี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องการทราบและเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชิงบัลลังก์ของรุ่นนี้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนอยากติดตามและรู้ผลลัพธ์มากขึ้น